Do your master's bidding.
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับรีวิว ไอ ดี ตอนที่ เก้าสิบสอง นะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเรามีไลฟ์สนุกมากนะ เป็น tier list patch ใหม่ สองจุดสี่ ก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับ หรือยังไงเนี่ยอาจจะตัดมาเป็นไฮไลท์ให้กับทุกคนได้ดูกันเป็นคลิปด้วยนะครับ แต่ว่าโอ้โหมันมากจัด tier list กับคนดูนะครับ โอเค วันนี้เนี่ยก็เป็น ไอ ดี ของคุณ AloneKung นะครับ รออายากะอยู่นะหมี สองจุดหก ไหมนะ <laughs> เอ้ยไม่แน่นะ อาจจะ สองจุดห้า ก็ได้ ไรเดนกับอายากะใครมาก่อน เอออายากะมาก่อน ก็ถ้าตามคิวเนี่ยก็ต้องเป็นคาซึฮะกับอายากะก่อนถึงจะเป็นไรเดนนะครับผม ก็ไม่แน่นะ ไม่แน่จะเป็น patch หน้าเลยก็ได้นะครับ อ่ะ และแน่นอนนะครับ ก็ฝากทุกคนกด subscribe ช่อง Lakoi Play ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับ ตอนนี้เนี่ยสถิติบอกว่าคนที่ดูคลิปเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยนะที่ยังไม่ได้ sub นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดปุ่มแดงๆนั้นเอาไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ไปพบกับผู้สนับสนุนของช่องกันก่อนเลยนะครับ ไปพบกับเขากันเลยครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่าน ไลน์ at Richman Shop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่ Website ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ อ่ะกลับมามาดู ไอ ดี นี้กันว่า เออตัวน่าจะเยอะหรือเปล่า โอ้ตัวกลางๆไม่เยอะมากนะครับ มาดูว่าทำยังไงที่จะปรับปรุง ไอ ดี นี้กันนะครับ เอ่อฮูเต๋าเซียวจงหลี โอ้ มีจงหลีด้วยนะ นี่ได้ตี้หนึ่งแล้วเนี่ย แถวๆเนี้ยแถวๆนี้ได้ตี้หนึ่งแล้วแถวๆเนี้ยได้อีกตี้หนึ่ง น่าจะเป็นฮูเต๋าตี้หนึ่งไรเดนตี้หนึ่งได้นะ เอ้ยแต่ไม่ทางก็ซิงชิวกัน เอาขอดูอาวุธก่อนแล้วกัน ช่วยในการตัดสินใจ ว้าว ตัวห้าดาวไม่เยอะมาก แต่มีอาวุธประจำตัวทุกคนเลย มีหอกไรเดน มีเอมอสโบสองอัน what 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 อะไรอะอารอยถือเอมอสโบเนี่ยนะ My blown หรือว่าเป็นแค่ที่วางของให้การอยู่ปะอ่าไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวต้องไปดู artifact ไม่แน่ อันนี้อาจจะเป็นที่วางของ คงไม่ได้ปั้นอารอยมาใช้จริงหรอกมั้งนะ เซียวมีหอกเจด มีวูฟด้วยอ่ะ เนี่ยดูดิ มี Calamity Killer ให้กับ shenhe ด้วยอ่ะ สุดยอดอ่ะ ทั้งๆที่ดูแล้วเนี่ยไม่เห็นตัวน้ำแข็งตัวอื่นเลย แต่ว่ามี shenhe กับอาวุธประจำตัว คืออะไรนะฮะ อ่ามาดูฮูเต๋าก่อน ฮูเต๋านี่ไม่มีหอกนะ ถือดากอนเบนขัดสี่ ชิเมนาวะเต็ม สี่ศูนย์
ヒルチャールの お兄さんが病気になった。
crit rate ห้าสิบ ร้อยหกสิบก็กลางๆเนาะไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูเยอะมากนะครับ
ヒルチャールのお兄さんが看病して。
talent แปดแปดหก ยังไม่ได้ full ขนาดนั้นนะ อาวุธประจำตัวไม่มี crit rate ห้าสิบ แล้วก็ talent ไม่ได้เต็มนะครับ ฮูเต๋าต่อที่ซิงชิว ซิงชิวนี่อาวุธไม่เต็มนะ แล้วก็ขัดแค่หนึ่งด้วย artifact ยังเป็นสี่ดาวอยู่อันหนึ่งอยู่เลยนะครับ สี่ ห้า โอ้ย เออกิจใครที่ซิงชิว สี่ ห้า แบบเนี้ย กิจกรรมที่มันแจกตัวละครเนี่ย กดมาได้เลยนะ สี่ หก อ่ะ ซิงชิว สี่ หก ดีมาก ซิงชิวอัตราส่วนโอเคนะ attack อาจจะเบานิดนึง ผมว่า ไอ ดี นี้เนี่ย ส่วนหนึ่งที่อบิสยังดาวไม่เต็ม เพราะว่าผมดูของฮูเต๋าซิงชิวเนี่ย มันอาจจะแบบ damage มันมันเกือบแรงอะแต่มันไม่ได้แรงมากนะ คือฮูเต๋าเนี่ยก็ crit rate มันแบบไม่ได้เยอะมากอะแต่ฮูเต๋าเนี่ยเลือดเยอะดีนะ เลือดเยอะ อี เอ็ม เยอะเพราะใช้หอกเนี่ย แต่ว่าเนี่ยมันก็จะ drop ๆไป crit rate crit damage คูณกันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะน้อยกว่าฮูเต๋าโดยค่าเฉลี่ยนะ อย่างฮูเต๋าโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยมันสามารถประมาณสักแบบหกสิบสองร้อยอะไรเงี้ยผมว่าแบบพอเป็นไปได้นะ แต่เข้าใจว่าไม่ได้ถือโฮมาด้วย มันก็เลยจะเบาลงนะครับผม
ヒルチャール。
แล้วก็ไม่ได้อาเบโดด้วย ฉะนั้นเนี่ย ไอ ดี นี้เนี่ยถ้าเล่นฮูเต๋าเนี่ยก็คือเล่นกับตี้นี้ถูกไหมเอา xiangling มาแทน xiangling เนี่ยถามว่าเล่นกับฮูเต๋าเนี่ยมันได้มันเล่นได้นะ แต่ปัญหาหนึ่งก็คือมันจะไปแย่งทำระเหย คืออันเนี้ยมันคือประเด็นที่ว่าทำไมอาเบโดถึงเล่นคู่กับสองตัวนี้ดีแบบดีมาก
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
เพราะว่าอาเบโดมันไม่ค่อยแย่งแบบแย่งปฏิกิริยาธาตุหรือมันต่อให้มันแย่งมันก็ไม่ได้แบบทำให้ธาตุหายอ่ะ
あの頃とはもう違う。
มันก็แค่สร้างผลึกออกมาอะไรเงี้ย
旧友とまた、花と酒。
มันก็เลยทำให้ตี้ฮูเต๋าไปไม่สุดนะเดอะแคทยังอัพไม่เต็มด้วยนะ อาวุธยังอัพไม่เต็มสองตัวแล้วนะที่ที่ดูมา xiangling ซี หก talent โอเคอยู่ crit rate crit damage ถือว่าดีดีดีเลยนะ attack แอบน้อยนิดนึง เป็นนาฬิกา Energy ใช่ไหมโอเคแหละ xiangling นาฬิกา Energy ไม่ไม่ผิดหรอก เพราะว่ามันก็เล่นกับฮูเต๋าด้วยนะ ไม่ค่อยมีพลังงานธาตุจงหลีถือ deathmatch โอเค สายลูกชิ้นกุ้งใช่ไหมเนี่ย โอเค คือผมก็ลองปั้นสายลูกชิ้นกุ้งมานะ ผมรู้สึกว่า คือผมรู้สึกว่าโล่ที่มันบางลงเนี่ยไม่ไม่ได้คุ้มขนาดนั้น ถ้าเกิดเราทำให้ลูกชิ้นมันแบบขึ้นหลักแบบแสนไปเลยไม่ได้อะไรเงี้ย คือถ้าเกิดปลาลูกชิ้นประมาณสักห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นอยู่ราวๆเนี่ย หรือไม่ถึงอะนะผมว่าไปเล่นสายเลือดเลยดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดโอเคถ้ามันทำแล้วได้แบบได้เกินแสนอะอ่าโอเคอันนั้นอันนั้นให้ได้เพราะว่าแบบเทพจริงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะถือโฮมาเท่าที่สังเกตอะแต่อย่างถ้า
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。
deathmatch อย่างเงี้ย เออไม่แน่ใจว่าจะได้ประมาณไหน แต่พอพอเลือดมันไม่ได้เยอะอะคือจงหลีเนี่ยอุกกาบาตเนี่ยมันแรงตามเลือดด้วย เพราะฉะนั้นโฮมามันเลยดีสุดเพราะโฮมาบวกเลือดด้วย แต่ถ้าอย่าง deathmatch เนี่ยเลือดสองหมื่นเนี่ย ผมว่าโล่นี่คือบางทีโล่อาจจะดูโล่แตกอะโล่แตกได้ถ้าเกิดไปไปแทงอะไรหนักๆอะแตกแน่ๆแล้วก็อุกกาบาตมันก็จะไม่ได้แรงด้วยเพราะว่ามันมันเหมือนแลกกันไปอะได้ attack เพิ่ม crit rate แต่ว่าเสีย เอช พี ไป ก็เหมือนตัวตั้งต้นมันน้อยด้วยนะครับ ประมาณประมาณนี้คือถ้าจงหลีเนี่ยคิดแล้วไม่ออกแนะนำออก เอช พี ไปเลยนะง่ายดีนะ เซียวเก้าสิบถือหกเจ็ดเอ่อเซตถูกต้องนะครับ สี่ศูนย์ สิบแปด สิบ โอ้เซียวเซียวนี่คือผ่านเลยเซียวคือแบบอาวุธประจำตัว crit rate crit damage สวยงาม ผมว่าตี้เซียวน่าจะอาจจะแรงกว่าตี้ฮูเต่านะเนี่ยใช่ไหม เอ่อต่อไปเป็นโชกุนนะครับผม โชกุนนี่ก็จัดเต็ม ห้าสิบ ร้อยห้าสิบ สองห้าโอ้สวยงามสวยงาม ไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าไม่สวย ฮูเต่าชิเมนาวะเต็มนะครับถือรัสขัดห้านะครับโอ้เอ๊ะเมื่อกี้ผมพูดฮูเต่าปะโยมิยะนะครับ talent ก็อัพเต็มแล้วด้วยนะ crit rate ห้าสิบ crit damage ร้อยห้าห้า ไม่เร็วนะแต่เข้าใจว่าถือรัสถือรัสเนี่ยมันเลยทำ crit rate crit damage เยอะไม่ได้นะแต่ว่าอันนี้ไม่เร็วนะไม่เร็วนะแต่ถ้าลูกธนูดอกสุดท้ายไม่ติดคีก็จะรู้สึกเบาๆหน่อยอะไรเงี้ย โหดีลุกยัง artifact เต็มอยู่เลยแต่ผมเข้าใจว่าอาจจะไม่ได้เล่นแล้วปะโหดีลุกอัตราส่วนดีมากอะแล้วก็ทุกอย่างยังดูดีอยู่เลยอะ เอ๊ะใส่นาฬิกาอะไรเนี่ย วอดดีลุกถือนาฬิกา Energy Recharge เนี่ยนะโอ้โหไอดีนี้แบบชอบนาฬิกาดีพลังงานมากเลยนี่สาม สามตัวแล้วมั้งสามสี่ตัวแล้วมั้งนาฬิกา Energy Recharge เนี่ยถ้านับไรเดนด้วยก็สี่แล้วเนี่ย สุดยอด เบนเน็ตนะครับผมถืออะคิล่า อย่างเงี้ยอย่างเบนเน็ตเนี่ยผมแนะนำเปลี่ยนดาบผมจากที่ผมมันมี ไอ ดี หนึ่งมันมี ไอ ดี หนึ่งที่ผมรีวิวไปแล้วอะ ผมจำได้คลิปนั้นอะเขาเขาถือดาบอะไรสักอย่างอยู่อะถืออย่างอื่นอะ ผมบอกว่าเนี่ยผมผมเห็นดาบฟาวเนียสอยู่อันนึงแต่ ไอ ดี นี้ไม่มีนะ ผมลองผมบอกว่าเนี่ยเออลองเปลี่ยนเป็นดาบฟาวเนียสไหมเอาแบบเบนเน็ตรีพลังงานบ้าบอไปเลย น่าจะดีขึ้นปรากฏว่าปรากฏว่าเจ้าของ ไอ ดี นั้นทักกลับมาบอกว่าผมผ่านอบิสแล้วเพราะว่าเปลี่ยนดาบเบนเน็ตแล้ว burst คล่องขึ้นอะไรเงี้ย คือเนี่ยเบนเน็ตสาย Energy Recharge สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเริ่มเป็นที่ยอมรับดีมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ก็แนะนำนะแต่ว่าเบนเน็ต ไอ ดี นี้ก็ดูใช้ได้นะ Energy Recharge ก็อุ้ยก็เกินสองร้อยอยู่แล้วโดยที่ ไม่ได้ใส่ดาบบวก Energy ด้วยเพราะฉะนั้น ก็ก็ไม่ไม่แย่นะคือมันก็ดีที่สุดที่มีแล้วแหละ เพราะด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ย ไอ ดี นี้ไม่มีดาบเฟอร์เนียสนะครับ เนี่ยมันน่าสนใจนะคือพวกของสี่ดาวกาชาเนี่ยบาง ไอ ดี ก็เนี่ย The Fruit ขัดห้า ขัดหกขัดเจ็ดขัดแปดมี The Fruit มี The Fruit ขัดแปดแต่ไม่มีเฟอร์เนียสซอสสักอันนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อยู่ที่ดวงเหมือนกันอาวุธกาชา บทจะมีก็มีบทจะไม่มีก็ไม่มี โอเคเบนเน็ตโอเคนะเบนเน็ตโอเคนะ โมนาเดอะวิสิตขัดห้าเฮ้ย ไอดีนี้เอาโมนามาเล่นกับใครเนี่ยแต่ว่าโอ้โหทำไมโมนามันเต็มขนาดเนี้ย อุ้ยโมนาดูเต็มมากเลยแต่ว่า ดูเผินๆไม่รู้จะเล่นโมนากับใครด้วยซ้ำมันดูแบบไม่เห็นมีตี้เล่นโมนาเลย คิดออกแต่เล่นกับไรเดนเอามา snapshot อะเอามาแบบเอามา buff ให้ไรเดนตีแค่นั้นอะ เท่าเท่าที่แบบรู้สึกนะแบบตี้ buff ไรเดนอะไรเดนเบนเน็ตโมนาแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ จีนถือดาบดำแล้วก็เซตสี่ลม โอ้จีนแบบดูดีเลยอะจีนดูดีเลย ทำไม crit damage มันเยอะจังวะ <laughs> โอเค ซูโครสเวลแปดสอง Sacrificial อู้ artifact เต็มเยอะนะเนี่ย artifact เยอะนะเนี่ยไอดีเนี่ย อ่าเริ่มเริ่มเริ่มเวลน้อยลงละโทมะโทมะนี่ไม่น่าเต็มละ อ่ามาดูอลอยหน่อย ดูเดียวหน้าก่อน โอ้เดียวหน้าบวกเลือด โอเค Sacrificial Bow สวยงาม แล้วอลอยเอาเอมอสมาถือไว้ทำไมวะเนี่ย artifact ก็ไม่มี อันนี้คือเล่น puzzle ใช่ไหมครับ เล่น puzzle ให้ลาก่อยเดาว่าว่าเอมอสของใครใช่ไหม ไม่มีเจ้าของนะ <laughs> เออ เอาดิ เอากับเขาสิ เฮ้ย เดี๋ยวดิ เอมอสบวกน้ำมันแท็กด้วยนี่ เอาให้โยมิยะดิเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะ อันนี้ผมไม่แม่นทฤษฎี ลัสบวก damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยแต่มันก็บวกเยอะกว่าเอมอสแฮะ แต่เอมอส stat เยอะกว่า ผมผมเดาว่าน่าจะสูสีกันนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าไหนแรงกว่านะ อันนี้เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมาก ระหว่าง แต่ผมว่าถ้ายิงไกลๆเนี่ยเอมอสก็มีสิทธิ์แรงอยู่นะ ระหว่างเอมอสกับรัสขัดห้าเนี่ย โยมิยะใช้ไหนแรงกว่า อ่า ใครรู้ทฤษฎีอันนี้ คอมเมนต์มาบอกเจ้าของ ไอ ดี ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็อัพเต็มทุกทั้งสองอันแล้วแหละ อ่า shenhe shenhe อาวุธประจำตัวใส่เซตสอง attack อุ้ย shenhe นี่จัดเต็มเลยอะ shenhe จัดเต็ม attack สามพัน แต่ไม่รู้เล่นกับใครนะฮะ เล่นกับอร่อยอะไรอย่างงี้ ผมว่าไอดีนี้เปิดกันยูมาเล่นกับ shenhe ได้นะ <laughs> ก็ถ้าได้กันยูมาก็ก็เป็นตีน้ำแข็งแล้วมีโมนารออยู่แล้วเนี่ย คือไอดีเนี่ยถ้าได้การยูมาคือได้อีกตีเลย เป็นการยู shenhe โมนาเดียวนาสี่ตัวครบเลย แบบชิลเลย ตีน้ำน้ำแข็งแบบสบายใจอ่ะ จะได้ใช้โมนาด้วยเพราะตอนนี้โมนาไม่ลงกับตีไหนเลย เป็นเป็นไอดีที่ผมคิดว่าถ้าถ้าเปิดการยูตู้หน้าเนี่ย มันจะค่อนข้าง perfect เลย คือมีอาวุธรอ มีตี้รออะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคที่เหลือก็ไม่มีอะไร นั่นแหละผมว่าถ้ามีกันยูนี่แบบโคตร perfect อะ ไหนมาดูซิว่ามี artifact รอไหมเซตน้ำแข็ง อ๋อ นี่ไงโอ้โหดอกไม้บวกยี่สิบเต็มเลยอยู่ นี่ไง มี artifact อยู่ที่ ว้าว is that อะไรคือนาฬิกา defense ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาเบโดก็ไม่เห็นมี อัพนาฬิกา defense บวกยี่สิบคืออะไร ทำไมอะ หรือนี่คือการคาดเดาอนาคตภายหน้าว่าจะมีตัวน้ำแข็งที่สเกลตาม defense มา โหนี่มันลึกซึ้งมาก โอ้ไม่คาดเดาไม่ได้เลยนาฬิกา defense เนี่ย โอเคเท่าเท่าที่ดูอะ artifact ให้การยูครบนะไอดีนี้ artifact เยอะได้ใจมากเลยอะผมขอดูโรซาเลียอีกตัวหนึ่งเห็น artifact เยอะดิอ๋อนี่ไงโรซาเลียไม่ได้ปั้น แปลว่าที่อยู่ในเนี้ยเป็นของการยู ผมว่าใช่แล้วแหละผมว่าไอดีนี้น่าจะเปิดการยูแล้วแหละผมผมเดาไม่ผิดหรอกเจ้าของไอดีไม่ได้บอกมาแต่ว่า ผมว่าใช่แหละ ได้นะเซตน้ำแข็งอยู่แล้วนี่ใช่ไหมจริงๆน้อยไปด้วยซ้ำ crit damage เนี่ยเพราะถ้าการยูใส่เซตน้ำแข็งเนี่ย มันจะได้เป็น damage bonus จากเซตน้ำแข็งถ้าติดแข็งเนี่ยอีก น่าจะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สั่นพอน้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ passive อีก ยี่สิบ เป็น เจ็ดสิบห้า เท่ากับว่าการยูใส่เซตน้ำแข็งเนี่ยต้องการ crit rate แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขี้โกงมากผมบอกเลยเนี่ยหาตัด crit rate ออกเพิ่ม crit damage อีกยังได้อะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหาดู หมวกนี่โอเคอยู่แล้วเนี่ยอย่างดอกไม้เนี่ยไปหาดอก crit damage ได้เลย ถ้วยนี่ crit damage อยู่แล้ว อ่าผมขอลองหาเล่นๆดูนะ เอ่อ โหทำไม artifact เยอะจังเลยอะ ทำไมมีถ้วยโบยี่สิบไม่ได้ใช้อยู่อันนึงคืออะไรวะเนี่ย แต่โอเค crit damage เยอะแล้ว เอ่ออันนี้เป็นนาฬิกา crit rate เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยนาฬิกาได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้ นาฬิกา crit damage มีไหมเนี่ย เฮ้ยพูดผิดนาฬิกา crit damage มันจะมีได้ไงวะ นาฬิกา attack ที่บวก crit damage โอ้นาฬิกา attack เปอร์เซ็นต์เซตน้ำแข็งบวก crit rate หมดเลยนะน่าสนใจมาก ไม่มีนาฬิกา crit damage เลยอะข้ามไป ขนนก อ๋อขนนกมีอันนี้อยู่ ชงหยุน crit rate สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเนี่ยเปลี่ยนขนนกได้นะอาจจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้อันนี้ได้ crit damage เพิ่มเป็นสิบแปดจากสิบสี่ แล้วก็ crit rate หายไปไม่เป็นไรเพราะว่ามันแบบมันมันชิวๆอยู่แล้วอย่างที่บอกมันเกินเยอะ แล้วก็ได้ attack เปอร์เซ็นต์แต่ผมเท่าที่ดูเนี่ย artifact มันไม่ค่อย attack เปอร์เซ็นต์นะ ผมว่า attack เปอร์เซ็นต์มีได้นะอ่าอันนี้มีอยู่ชิ้นหนึ่งมีสักชิ้นสองชิ้นกำลังดี attack เปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าใส่ เอมอสอยู่แล้ว attack มันบวกเยอะแต่ก็ถ้ามีอีกมันก็ช่วยได้อยู่ เนี่ยผมว่ามีขนนกกับกับดอกไม้มีเปลี่ยนไหมเออไหนดูสิ เนี่ยเวลาหา artifact ก็ประมาณนี้แหละคัดคัดอุ้ยฟาร์มเซตน้ำแข็งมาเยอะมาก น่าจะอวยการยูหนักเลยเนี่ย อ่านี่ไง นี่ไงนี่ไงมันมีอันที่พอลองอัพได้อยู่ โอ้แต่มีน้อยมากเลยว่ะโอ้ไอดีนี้แบบ artifact crit damage น้อยจริงว่ะ ผมยอมรับเลยดูจากอัตราส่วนโอ้โหเนี่ยเป็นสิบอันมันไม่มีสักอันน่ะ อ่าเนี่ยอันนี้ผมเข้าใจว่าที่ล็อกไว้คือลองอัพอยู่อ่าเนี่ยเนี่ยดีดีเนี่ยไอเนี่ยลองอัพไปเลยลองอัพไปเลยเนี่ยถ้าบวกแปดลง crit damage อัพต่อเลย ต้องการต้องการแค่อีก tick เดียวผมว่าคุ้มเพราะอย่างเงี้ยไอ artifact ชิ้นเนี่ยไม่ค่อยคุ้มไปลง เอช พี เยอะเกินลง crit damage ครั้งเดียวใช่ไหม อย่างเนี้ยลองอัพดูถ้าลง crit damage นี่ perfect เอาจริงผมอยากลองอัพให้มากเลยเนี่ยผมอัพให้ได้ปะ โอ้ยแต่แต่ของเขาหมดอะไม่เอาไม่เอา <laughs> คือถ้าของเหลือนี่ผมว่าผมกดไปแล้วลองบวกแปดสักอันหนึ่งเผื่อได้ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ผมว่าเจ้าของไอดีทำเป็นแหละเท่าเท่าที่ดูอะรู้งานอยู่ไปลองสุ่มๆ crit damage เพิ่มอะอัดได้อีก นะครับผม โอเคก็ตามนั้นเลยถ้าได้การยูมา perfect เลยการจัดทีมก็
私とお茶しない？
การจัดทีมก็โอ้ยนี่ที่ผมพูดไปนี่คือเขารู้อยู่แล้วครับผมเขาจัดเตรียมอยู่แล้วเนี่ยที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยเตรียมอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ตี้หนึ่งเป็นตี้นี้เซียเบนเนตซูโคสจงหลี ตี้เนี้ยมันมันดู มันดูโอเคนะมันมันดูมันดูดีนะผมว่าน่าจะได้อยู่นะเนี่ยผมว่าได้อยู่นะ น่าจะได้นะเพราะเซียวก็ปั้นเต็ม คือผมไม่แน่ใจว่า damage จะพอไหมเพราะสามตัวหลังอะสามตัวหลังไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่แต่เนี่ยจงหลีไอดีนี้เล่นสายเลือดน้อยแล้วอุกกาบาตแรงอ่ะก็น่าจะเติมได้อยู่แล้วยืนอุกกาบาตในวงเบนเน็ตอะไรเงี้ย โอเคนะโอเคนะ จะมีตี้ฮูเต่านี่แหละที่ drop ๆอ่ะแล้วถ้าเกิดไม่ใช่ฮูเต่าเนี่ยก็เป็นเป็นอันนี้ดีกว่าเป็น National ไปเลยดีกว่า
食材は全部持ったよ。
ผมว่าไอดีนี้ก็จัด National ได้อยู่
我が義侠心は傑物にも恥じない。
เออ เบนเน็ตเนี่ยเนี่ยอย่างนี้
絶対に足は引っ張らない。
แล้วก็
できる限り。
โยมิยะไอดีนี้อาจจะ
お友達が増えたね。
โยมิยะไอดีนี้เล่นยากนิดนึงเพราะว่ามัน มันไม่มีคาซึฮะเฮ มันต้องเล่นตี้สามไฟอ่ะเนี่ยถ้าถ้าโยมิยะนะผมแนะนำตี้เนี่ยมันต้องเล่นตี้สามไฟให้ xiangling ซี หก buff damage ไฟ ประมาณนี้ เพราะประเด็นคือถ้าจะเอาซูโครสมาเล่นน่ะมันต้องเอาซิงชิวมาเล่นด้วย
力になれるように。
เพื่อให้ buff อี เอ็ม มันใช้ได้ดี
雨だれ石をも動かす。
เนี่ยถ้าจะเอาซูโครสมาเล่นนะต้องเล่นตี้นี้แต่ตี้นี้เล่นโคตรยากเลยคือโยมิยะไม่มีโล่บางทีมันกระเด็นกระดอนอ่ะใช่ปะแล้วก็โยมิยะเนี่ยเวลายิงอ่ะก็ห้ามโดนขัดเพราะถ้ายิงไม่ถึง combo ชุดสุดท้ายอ่ะเบานะครับเวลาเล่นโยมิยะเนี่ยต้องกดให้มันยิงให้ครบให้มันหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วห้างัดดอกสุดท้ายไปคือดอกสุดท้ายตัวคูณมันเยอะเพราะฉะนั้นโล่สำคัญไม่งั้นมันถ้าแบบยิงสามนัดแล้ว dash อย่างเงี้ยโอ้โห damage มันก็ สำหรับสำหรับผมนะเอาจริงมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะแต่แต่นั่นแหละผมชอบยิงแบบเต็มชุดเต็มชุดอะไรเงี้ย ประมาณนั้นประมาณนั้นก็เลยเล่นกับจงหลีน่าจะดีกว่า แต่นั่นแหละถ้าถ้าเกิดมีการยูมา ไอ ดี นี้น่าจะน่าจะ น่าจะไปสุดเลยเพราะตอนนี้มันมันสุดแค่ตี้เดียวคือตี้เซียวกับอาจจะเป็นตี้ National ที่มันแย่งเบนเน็ตกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาการยูมามาเติมตรงเนี้ยก็จะไม่แย่งเบนเน็ต ก็เป็นตี้การยูแบกฝั่งหนึ่งแล้วเบนเน็ตแบกอีกฝั่งหนึ่งประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะได้นะการยูมาปั้นเต็มปุ๊บน่าจะได้ผ่านอบิสครบเลยแหละสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับเพราะว่าไออบิสฝั่งหนึ่งมันก็อวยท่าน้ำแข็งอยู่แล้วโอเคก็เท่านี้เนอะสำหรับการรีวิว ไอ ดี นี้นะครับของคุณ AloneKung ครับก็ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับขอให้ได้การยูอย่างที่ตั้งใจนะครับแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด sub เนี่ยก็สามารถกด subscribe มาได้นะครับและมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนเพขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
具現せよ。